ตะลุยกินกับ Seagull Brand วันนี้เราจะพาไปตะลุยกินในงบ 1,000 บาทที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ
เริ่มกันที่ร้านแรกกับนายอ้วนเย็นตาโฟร้านเด็ดร้านดังที่ได้มิชลินสตาร์ถึง 4 ปีซ้อน
โดยใน 1 เซตเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยก๋วยเตี๋ยว 1 ชามแบบเครื่องแน่นๆล้นๆแล้วก็จะมาพร้อมกับเกี๊ยวทอดแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งทอดนะคะในราคา 125 บาทนะเราจะขอบอกเลยว่าเครื่องเขาว่าจุกๆแน่นๆเลยนะเย็นตาโฟเส้นใหญ่เนี่ยคือเหนียวนุ่มมากๆลูกชิ้นปลาเนื้อเด้งไม่คาวรสชาติมีความแบบกลมกล่อมมากๆส่วนลูกชิ้นกุ้งทอดของเขาไม่อมน้ำมันน้ำจิ้มหวานกำลังพอดีโดยรวมนะคะก็คืออร่อยเลยนะคะสมกับมิชลินสตาร์นะคะร้านต่อไปมายอดผักราดหน้าราชวัตรนะคะเราสั่งมาเป็นบะหมี่เหลืองกรอบราดหน้าหมูนะคะคน105 บาทขอบอกว่าตอนยืนรอคือกลิ่นหอมมากนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียง กรอบสุดๆแล้วคือรสชาติเขาอะกลมกล่อมมากหมูนุ่มผักกรอบแบบกลมกล่อมในที่นี้แบบไม่ต้องปรุงอะทุกคนคือต้องมาลองต้องมาโดนเลยอะรู้สึกคอแห้งมากเลยนะคะก็เลยมาร้านลูกกอคือรู้สึกว่าชื่อเขาเก๋ดีอะค่ะก็เลยมาแวะนี่เราก็พกแก้วส่วนตัวมาด้วยเป็นแก้วน้ำสุญญากาศไอศกรีมนะคะทุกคนวันนี้ก็เลยสั่งมาเป็นน้ำนางเอกค่ะให้ทายน้ำอะไรเอ่ยน้ำส้มปั่นนะเจ้าจะบอกว่าน้องเขาหวานสดชื่นมากนะคะเราก็แวบเห็นว่ามีพริกป่นเราก็เลยคิดอะไรได้ใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ อาคิมินาโตะ ตามภาพเลยค่ะทุกคนเอาหลังจากเมื่อกี้ที่เราได้แกล้งน้องเขาไปเราก็เลยพาน้องเขามาปลอบใจด้วยการให้กินมิสเตอร์โจรี่โยเกิร์ตนะคะให้น้องเลือกเมนูเองเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองน้องเขาก็เลยจัดมากับโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ79 บาทคือตัวโยเกิร์ตของเขาเนี่ยจะรสชาติกลมกล่อมนะคะไม่ได้เปรี้ยวมากส่วนสตรอเบอรี่เนี่ยจะมีความเปรี้ยวอมหวานแล้วก็เราไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะเบเกอร์วิทนะคะจะอวดแต่วันนี้พกกล่องมาเองนะคะเป็นชุดกล่องถนอมอาหาร6ชิ้นนะจ๊ะแล้วก็มาเลือกเลือกเลือกกับน้องเขากันเลยนะคะเอาใจน้องเขาหน่อยหลังจากที่แกล้งไปนะคะร้านนี้เราหมดไป84 บาทเท่านั้นนะคะเป็นแบบเค้กมินิมิใจน่ารักเล็กๆนะคะเราก็มาเริ่มกันเลยที่ชิ้นแรกนะคะเป็นชิ้นพอดีคำจ้ะ พอดีคำก็คือมีความแบบอร่อยหอมหวานไม่เลี่ยนเลยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเรามาป้อนน้องกันต่อกว้างๆลูกกว้างๆน้องบอกพยายามแล้วนะจะได้เท่านี้น้องบอกว่าบราวนี่มินิแบบอร่อยเนื้อนุ่มหอมช็อกโกแลตมากเลยนะจ๊ะเหลือขอเก็บไว้ในกล่องก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปกันต่อที่ร้านต่อไปกับร้านบางหวานร้านดังจากสนามบินน้ำนะคะใหญ่ๆแบบนี้125 บาทเท่านั้นกับเมนูปังเย็นภูเขาไฟเราสั่งมาเป็นขนมปังกรอบก็ขอป้อนน้องก่อนเลยแต่น้องก็คือบอกว่ารู้ทันแล้วนะคะกินเข้าไปเองเลยคือรสชาติโอวัลตินนะเต็มปากเต็มคำนะคะแล้วก็ไม่ได้หวานตัดขาววิปครีมข้างในคือละมุนตุ้นสุดๆเลยนะจ๊ะร้านสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะกับ Potato Corner ซึ่งเราไม่ได้มาซื้อเฟรนช์ฟรายหรืออะไรเรามาซื้อน้ำค่ะน้ำเลมอนในราคา 30 บาทก็คืออยากจบวันแบบสดชื่นนะคะก็เลยมาสั่งน้ำเลมอนนะคะเลยว่าเปรี้ยวซ่าสดชื่นมากนะคะดูจากหน้าได้ว่าสดชื่นฟินสุดๆเลยส่วนคลิปหน้าอยากให้เราไปที่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะคะฝากกดหัวใจกันด้วยนะคะบ๊ายบาย